สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะพบกับ One Prime Time วันนี้นะคะเราจะมารีวิวการเดินทางในซิดนีย์ประเทศออสเตรเลียนะคะ อันนี้มันจะไม่รวม รถยนต์หรือว่า Uber นะคะ เราจะมารีวิวการเดินทางโดยใช้ระบบขนส่งสาธารณะของซิดนีย์นะคะ ก็จะมีรถไฟ รถเมล์เรือเฟอร์รี่ แล้วก็รถรางนะคะ การเดินทางในซิดนีย์เนี่ยง่ายนิดเดียวนะคะ ค่ะสำหรับสิ่งที่ขาดไม่ได้นะคะ ในการเดินทางในซิดนีย์ก็คือ นี่นะคะโทรศัพท์มือถือ ซึ่งมี Google Map แล้วก็มีแอปพลิเคชันนะคะ แอปพลิเคชันที่อ้นใช้บ่อยๆ ก็คือ TripView นะคะ มีประโยชน์มากๆนะคะ เพราะว่าเช็คเวลารถไฟรถเมล์ที่จะมา แล้วก็เหมือนแบบเราเช็คว่ารถสายนี้จะไปเส้นทางไหนบ้างนะคะ แล้วก็อีกอย่างที่จำเป็นมากๆก็คือนี่ค่ะ Opal Card นะคะสำคัญมากๆ เพราะว่าเราจะใช้ Opal Card ในการจ่ายค่าโดยสารในการเดินทางนะคะ ใช้ได้หมดเลยนะคะ Opal Card ใบเดียว รถเมล์รถไฟ เรือแล้วก็รถรางนะคะ อันนี้เฉพาะซิดนีย์นะ ก็เดี๋ยวไปดูนะคะว่าการเดินทางในซิดนีย์เนี่ยง่ายยังไงนะ คือวันนี้นะคะมันจะต้องไปเอาของที่สั่งไว้นะคะ พอดีว่า shop ที่มันอยู่ใกล้ๆบ้านเนี่ยมันไม่มีนะคะ เราก็เลยจะต้องเดินทางออกไปข้างนอกหน่อย ทีนี้เราไม่รู้อะไรเลยนะคะ นอกจากที่อยู่
ไม่รู้อะไรเลยนะคะ นอกจากที่อยู่
เราก็เลยจะใช้แอป Google Map แล้วก็ TripView ในการเดินทางครั้งนี้นะคะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าเป็นยังไง ค่ะอันนี้ก็คือที่อยู่ที่เรารู้นะคะ ก็คือ shop 17 18 Strathfield Plaza เลขที่ 11 The Boulevard Strathfield เดี๋ยวเราจะใช้ที่อยู่นี้ไป search ใน Google Map นะคะ เราก็เข้าไปที่ Google Map เราก็ search เลขที่ 11 นี่นะคะมันขึ้นมาให้แล้วนะ ก็ไป direction อันนี้จะเห็นว่าถ้าเกิดว่าเราไปรถยนต์ใช้เวลา 28 นาที แต่ถ้าไปรถสาธารณะใช้ 23 นาทีนะคะ เร็วกว่าอีกเนาะ อันนี้เท่าที่มันขึ้นมาให้ส่วนใหญ่เป็นตัว T T นี่ก็คือ train นะคะ สรุปว่าเดินทางโดยรถไฟเนี่ยสะดวกสุดนะ เพราะว่า shop เนี่ยอยู่ห่างจากสถานีรถไฟ Strathfield ประมาณแค่ 2 นาทีเองนะค่ะเราจะต้องไปที่ McDonaldtown Station แล้วก็ไปลงที่ Strathfield Station นะคะ เดี๋ยวเราเดินไปที่ McDonaldtown Station กันนะคะ อยู่ใกล้ๆบ้านนี่เองค่ะ ไม่ไกล อันนี้มันจะเป็นเหมือนสถานีเล็กๆนะคะ ไม่ใหญ่มาก เสร็จแล้วเราก็นี่นะคะจะเจอ ตู้พวกนี้นะคะ ก็คือไว้สำหรับ tap บัตร Opal Card มันจะโชว์ขึ้นมาว่าเราเหลือเงินในบัตรเท่าไหร่นะคะ
อันนี้เป็นตู้สำหรับเติมเงินบัตร Opal Card จะมีอยู่กับทุก station เลยนะคะ สามารถเติมเงินโดยใช้บัตรเครดิตของเราได้เลย สะดวกมากๆ
ถ้าเราไม่เติมเงินในบัตรกับตู้นะคะ เราก็เติมตามร้านสะดวกซื้อทั่วๆไปตามเซเว่นอะไรเงี้ยได้หมดเลยนะคะอ๋อลืมบอกไปว่าบัตร Opal Card เนี่ยเราก็ ไปหาได้จากพวกร้านสะดวกซื้อเหมือนกันนะคะ ถ้าเป็นสถานีรถไฟใหญ่ๆในเมืองอ่ะเขาจะมีแบบ เหมือนประตูกั้นไม่ให้เราเดินเข้าได้เลยนะถ้าเกิดว่าเราไม่ tap บัตรเขาก็จะไม่เปิดให้เข้านะคะ แต่ว่าถ้าเป็นสถานีเล็กๆ นอกๆเมืองอะไรเงี้ยก็สามารถเดินเข้าได้เลย แต่ว่าอย่าลืม tap เพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่ tap แล้วเกิดนั่งไปแล้วมี คนตรวจขึ้นมาตรวจ อย่างเงี้ยเราอาจจะโดนปรับได้นะคะ
เราอาจจะโดนปรับได้นะคะ
ก็ไม่คุ้มนะ
All stations to Burwood, then Strathfield and Homebush.
Doors closing. Please stand clear.
ค่ะก็ขึ้นมานั่งแล้วนะคะ เกือบขึ้นไม่ทันนะมัวแต่ถ่ายวิดีโอ ที่อ้นถ่ายเมื่อกี้มันจะเป็นเหมือน มันจะขึ้นเป็นหน้าจอมีทุก station เลยนะคะ มันจะขึ้นโชว์ว่ารถไฟคันนี้จะไปจอดที่สถานีไหนบ้างนะคะ
Next stop,
แล้วก็อีกกี่นาทีรถไฟจะมานะคะ
Lewisham.
อันนี้เป็นแบบเป็นสถานีเล็กๆนะคะ เดี๋ยวถ้าไปเจอ สถานีใหญ่ๆเดี๋ยวอ้นจะถ่ายให้ดูนะ จริงๆ Strathfield ก็เป็น
This train will stop at Lewisham.
สถานีใหญ่นะคะ เดี๋ยวพอไปถึง Strathfield จะถ่ายให้ดู เพราะว่าสถานีใหญ่ๆอ่ะมันจะมีหลายแพลตฟอร์ม เราจะได้ขึ้นถูกนะคะ ว่าจะไปขึ้นแพลตฟอร์มไหนนะคะ ตอนนี้เราก็นั่งไปเรื่อยๆนะ ไปลงที่ Strathfield นะคะ ถ้าเป็นรถไฟแบบใหม่ๆหน่อยนะคะ มันก็จะมี หน้าจอโชว์บนรถไฟด้วยนะ ว่าต่อไปจะเป็นสถานี Ashfield แล้วก็ต่อไปด้านขวามือนะคะ หลังจาก Ashfield ก็จะเป็น Croydon Burwood เราจะได้เตรียมตัวลงได้นะ
This train will stop at Ashfield. This station is Strathfield.
อันนี้ที่อ้นบอกไว้นะว่าแบบ station ใหญ่ๆเขาก็จะมีแบบหน้าจออย่างนี้นะคะ จะบอกว่าแพลตฟอร์มไหน ไปลงที่ไหนบ้างแล้วก็ดูข้างล่างนะคะ depart อีก 2 นาทีอย่างเงี้ยรถไฟจะมานะคะ ก็เราถึง Strathfield แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไป tap บัตร Opal Card เพื่อออกจาก station แล้วก็เดินไปนะคะ เขาบอกว่าพอมาถึง Strathfield แล้วก็ให้ไปออกตรง ทางออก Strathfield Square นะคะ อันนี้ที่อ้นบอกไว้ตอนแรกนะคะ ว่าถ้าเป็นสถานีใหญ่ๆเขาจะมีที่กั้นแบบนี้นะคะ ถ้าเพื่อนไม่ tap Opal Card อ่ะ เขาก็ไอที่เปิดมันก็จะไม่เปิดให้นะคะ ก็จะเข้ามาใน station ไม่ได้นะ เดี๋ยวเราเดินจากตรงนี้ไปอีกแค่1 นาทีนะคะ ไปกันเลยค่ะ ค่ะเราก็ไปเอาของ มาเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ได้ชานมไข่มุกมาอีกหนึ่งแก้วนะคะ เดี๋ยวเราจะกลับเข้าไปในเมืองกันนะ โดยจะใช้รถไฟเหมือนเดิมแหละ ก็กลับไปที่ station นะคะ กลับไปที่ Strathfield Station นะ
ค่ะที่นี่เราสามารถข้ามทางม้าลายได้อย่างปลอดภัยนะคะ เพราะว่ารถเขาจะจอดให้คนข้ามทางม้าลายก่อน แต่ว่าบางที่ก็คือต้องระวังเหมือนกันนะ รถบางคันเขาก็ไม่หยุดเหมือนกัน แต่ว่า 80-90% คือจอดให้คนข้ามก่อนนะคะ
ค่ะ ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในสถานี Strathfield แล้วนะคะ แต่ว่าสถานีนี้มันเป็นสถานีใหญ่ แล้วมันก็มีหลายแพลตฟอร์ม ทีนี้เราก็ต้องมาเช็คว่าเราจะเดินทางไปเซ็นทรัลอ่ะ เราจะต้องไปขึ้นรถไฟที่แพลตฟอร์มไหนนะคะ มันจะมีวิธีเช็คอยู่ 2 อย่างก็คือเช็คจาก หน้าจอที่สถานีหรือว่าเช็คจากแอป TripView ก็ได้นะคะ เดี๋ยวมันจะ เช็คจากแอป TripView ให้ดูนะ นี่เข้าไปแอป TripView นะคะ เข้าไปแล้วก็ไปกดเครื่องหมายบวกตรงนี้ เลือก by station ถ้าเป็น by route ก็จะเป็นพวกรถบัสนะคะ by station มันก็จะมีอันนี้ by map มันก็จะโชว์เหมือนเส้นทางเดินรถไฟทั้งหมดของซิดนีย์นะคะ ถ้าใครชอบแบบนี้ก็ใช้แบบนี้ส่วนตัวใช้แบบนี้บ่อยนะ หรือว่า by name ถ้าใครที่ไม่คุ้นกับไอ เส้นทางเดินรถว่ามันอยู่ทิศทางไหนนะคะ ก็ใช้ by name ก็จะง่ายกว่านะ มันก็จะไล่จาก A ถึง Z นะคะ อันนี้ก็จะใช้ by map นะ ต้นทางตอนนี้เราอยู่ Strathfield นะคะ นี่นะคะ แล้วก็กดเข้าไป เสร็จปุ๊บเราจะไปไหน เราจะไปลง Central แล้วกด Central เข้าไปแล้วก็ Save ด้านล่างสุดนะคะ มันก็จะขึ้นมาจาก Strathfield ไป Central นะคะ แล้วก็คลิกเข้าไป มันก็อันนี้มันจะไล่จากอันที่เร็วที่สุดนะคะ จริงๆอ่ะ จาก Strathfield ไป Central น่ะ มันมีหลายแพลตฟอร์มมากที่ไป เห็นไหมคะ แพลตฟอร์ม 4 แพลตฟอร์ม 5 แพลตฟอร์ม 7 ไปหมดเลยนะ แต่ว่าตอนนี้อันที่เร็วที่สุดก็คือแพลตฟอร์ม 4 เดี๋ยวไปแพลตฟอร์ม 5 ดีกว่า อีก 9 นาที หรือว่าเราจะเช็คจากหน้าจอตรงนี้นะคะ ว่าแพลตฟอร์มไหนไปลงเซ็นทรัลบ้างนะคะ มันก็จะมีนี่นะแพลตฟอร์ม 7 อีก 8 นาที แพลตฟอร์ม 5 นะคะ อีก 7 นาที นี่เพื่อนเห็นปะแต่ละแพลตฟอร์มมันก็จะมีหน้าจอของแต่ละแพลตฟอร์มอีกนะ ค่ะ ตอนนี้อ้นอยู่ที่เซ็นทรัลนะ เดี๋ยวเราอ้นจะไปเอาของนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะนั่งรถรางหรือว่ารถ tram ไป จริงๆเดินไปได้แหละ แต่ว่าอยากให้เพื่อนๆแบบ เห็นเวลาขึ้นรถ tram อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เซ็นทรัลก็เป็นสถานีรถไฟใหญ่ ใหญ่ที่สุดของซิดนีย์ละมั้ง เป็นจุดเปลี่ยนรถ ถ้าใครจะไปแบบต่างรัฐต่างเมืองอะไรเงี้ยก็ต้องมาเปลี่ยนที่นี่หรือว่ามาขึ้นรถที่นี่นะคะ มันมีหลายแพลตฟอร์มมากมีแบบ 20 กว่าแพลตฟอร์มเลยนะ อารมณ์ก็คล้ายๆหัวลำโพงบ้านเราไหม คล้ายๆอยู่นะ ให้ดูรอบๆ มันก็จะแบบโบราณหน่อยนะ เก่าๆหน่อย แต่ใหญ่มาก อันนี้แค่ชั้นบนนะคะ มันจะมีแบบชั้นล่างแล้วก็มีส่วนที่เขาเพิ่งทำใหม่อีกนะ เดี๋ยวเราไปขึ้นรถรางกันนะคะ วันนี้คือแบบพยายามแบบ ใช้เขาเรียกอะไรอ่ะ ใช้โหมดการเดินทางให้มากที่สุดนะคะ แต่เราคงไม่ได้ไปขึ้นเรือนะวันนี้อาจจะได้แค่แบบ รถไฟ รถราง แล้วก็ รถเมล์นะคะ เดินผิดทาง
เดินผิดทาง
อ๋อ รถเพิ่งออกไปอ่ะ เดี๋ยวรอคันต่อไปนะ คือรถรางมันก็จะมีแบบเสาแบบนี้นะคะ ให้เรา tap ลืมบอกไปนะคะว่าเวลาเราใช้ Opal Card เนี่ย เขาจะเรียกว่า tap on แล้วก็ tap off tap on ก็คือ tap ตอนขึ้นไป tap off ก็คือ tap ตอน เราถึงที่หมาย มันก็จะคิดเงินเราใช่ไหมคะ แต่ว่าถ้าเราไปต่อรถโดยที่ยังอยู่ใน 1 ชั่วโมงอยู่อ่ะ มันก็จะอาจจะขึ้นฟรี หรือไม่ก็อาจจะจ่ายเพิ่มนิดหน่อยนะคะ ก็คือมันค่อนข้างจะประหยัดนะคะ สมมติว่าเราจะแบบเหมือนเดินทางหลาย ๆ ต่ออย่างเงี้ย เราก็คือจ่ายแค่ครั้งเดียว อาจจะแบบถ้าเกิดเราเปลี่ยนโหมดแบบพวกเปลี่ยนจากรถบัสไปเป็นรถไฟอะไรเงี้ย มันอาจจะจ่ายส่วนต่างนิดหน่อยนะคะ อย่างเมื่อกี้เห็นป่ะเวลาอ้น tap อ่ะมันจะขึ้นว่า transfer ก็คือมันยังอยู่ใน 1 ชั่วโมงอยู่นะคะ เราก็จะไม่ต้องจ่ายแพงนะ ค่ะอ้นซื้อของเสร็จแล้วแล้วก็มาเอาของเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะกลับบ้านกันนะคะ เดี๋ยวเราจะเช็คว่า จากตรงนี้นะคะ เราจะกลับบ้านยังไงนะ ก็เหมือนเดิมนะคะ เราก็เข้าไปใน Google Map เราก็ใส่ที่อยู่บ้านเราไปนะคะ เนี่ยนะคะ อันแรก เสร็จแล้วก็เหมือนเดิมนะ direction ก็เหมือนเดิมนะคะ เราเลือก public transport ไว้แล้วนะ นี่มันก็จะขึ้นมาให้ไอ้ B ก็คือ bus นะคะ เราก็คือไปได้หลายคันเลยนะ 422 423 426 428 430 นะคะ หรือว่าจะขึ้นรถไฟก็ได้ แต่ถ้ารถไฟเราต้องเดินไป 9 นาทีนะคะ แล้วก็ เดินกลับบ้านอีก 6 นาที เราขึ้นรถไฟไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นรถเมล์กลับบ้านนะ ก็อันนี้นะคะ อย่างเงี้ยเรารู้แล้วว่าจะมีรถเมล์สายไหนบ้างที่ไป บ้านเรานะคะ เราก็เลือกมาสักหนึ่งอันนะ 428 เอา 428 นะ ทีนี้เราก็ไปเข้าแอป TripView กดเครื่องหมายบวก แล้วก็ by route เราก็ search เข้าไป 428 นะคะ อันนี้เราก็คือแบบจะต้องรู้คร่าวๆนะว่ามันเป็น รถเมล์จากCity Martin Place to Canterbury นะคะ อันนี้นะ เสร็จแล้วเราก็เลือกไปว่าเออตอนนี้เราอยู่ ตรง Belmore Park นี่นะคะ แล้วก็คลิกเข้าไปในนี้ แล้วก็เราก็ต้องรู้นิดนึงว่าบ้านเราอยู่ตรงไหน นี้บ้านเราจะอยู่ตรงนี้นะคะ ตรง Campos Coffee นี่นะ อันนี้มันคือปักหมุดไว้ตาม bus stop ที่ใกล้ๆบ้านเรานะคะนี่ก็คลิกเข้าไปปุ๊บ เสร็จแล้วก็ save เหมือนเดิม เห็นไหมคะ อันล่างสุดจาก Haymarket to Newtown คันที่เร็วที่สุดตอนนี้อีก 8 นาทีอ่ะ ก็คือ 423 นะคะ ก็ไปเหมือนกัน มันไม่ใช่ขึ้นมาเฉพาะ 428 นะคะ คือมันดีนะ เนี่ย พอเรากดเข้าไปใช่ไหม มันก็จะบอกว่า เออ สมมติว่าเราอยู่ตรงไอ้จุดเขียวๆนี่ใช่ไหม แล้วรถเมล์ที่จะมาเนี่ย 423 ใช่ไหมคะ มันถึงตรงไหนแล้ว อะไรอย่างเงี้ย คือเราจะสามารถเช็คได้ว่าแบบ เออ รถเมล์มันใกล้จะมาถึง bus stop ที่เราอยู่หรือยังอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วมันก็จะบอกเวลาคร่าวๆด้วยว่าเราจะไปถึง ที่หมายของเราอ่ะเนี่ย เห็นไหมนิวทาวน์ ประมาณบ่าย 2 เรากำลังจะเดินไป bus stop ที่เราจะขึ้นรถเมล์นะคะ อันนี้เราอยู่แถวแถวไทยทาวน์นะ ถ้าใครอยากจะดูคลิปไทยทาวน์เคยทำไว้นะ เข้าไปดูว่าแบบเออไทยทาวน์มีของอะไรขายบ้าง สำหรับใครที่จะมาอย่างเงี้ยจะได้แบบรู้ว่าอะไรที่นี่มีแล้วก็ไม่ต้องเตรียมมานะคะ
ทุก bus stop มันจะมีป้ายอันนี้นะคะ จะบอกว่ารถเมล์สายไหนมาจอดที่นี่บ้าง แล้วก็มีตารางเวลารถนะคะ จะมีวันจันทร์ถึงวันศุกร์ อันนี้ก็จะเป็นวันเสาร์ แล้วก็มีวันอาทิตย์แล้วก็ Public Holiday ก็เช็คเวลาตามนี้ได้เลย
คือจะบอกว่ารถเมล์อะมาไม่ค่อยตรงเวลานะคะ แต่ว่าก็จะไม่ได้late มาก ในความรู้สึกว่านะว่ารถไฟอะมาตรงเวลา เราสามารถแบบวางแผนการเดินทางได้นะคะ ถ้าเกิดใครเช็คใน TripView อ่ะ มันจะบอกหมดเลยนะว่ารถเมล์คันนี้มา late มาเร็วอะไรอย่างเงี้ย
การขึ้นรถเมล์ที่นี่ต้องขึ้นประตูหน้าเท่านั้นนะคะ ประตูตรงคนขับนะ ห้ามไปขึ้นประตูหลังนะคะ เพราะว่าคนขับเขาจะดูเวลาเรา tap บัตรนะคะ ถ้าไปขึ้นประตูหลังอาจจะโดนคนขับว่าได้นะ อันนี้จะเป็นที่นั่งสำหรับคนแก่ คนพิการ แล้วก็รถเข็นเด็กนะคะ ก็ที่นี่เป็นมารยาทเลยนะ เรานั่งได้นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่ามีคนเหล่านี้ขึ้นมา เราจะต้องลุกให้นั่งนะคะ ไม่ว่ารถเมล์จะเต็มขนาดไหนก็ต้องลุกให้นั่งนะ
ก็วันนี้เราเดินทางโดยใช้รถไฟ รถเมล์แล้วก็รถรางนะคะ เกือบครบแล้ว แต่ว่าไม่ได้ใช้เรือนะ ไว้คราวหน้ามีโอกาสเดี๋ยวอ้นพานั่งเรือนะคะ ลืมบอกไปอย่างหนึ่งก็คือเวลาเราใช้ Opal Card อ่ะ เราควรจะโหลดแอปของ Opal Card แล้วก็เข้าไปลงทะเบียนเผื่อว่าบัตรเราหาย หรือว่าเราเปลี่ยนบัตรหรืออะไรอะไรก็แล้วแต่เราสามารถแจ้งเขาได้ แล้วก็ถ้าเกิดสมมติว่าบัตรเราหายเนี่ย เราสามารถโอนเงินจากบัตรเดิมเข้าไปบัตรใหม่ ไม่ให้ใครเอาบัตรเราไปใช้ได้นะคะ แต่ว่าถ้าใครที่ไม่ได้register หรือว่าไม่ได้ลงทะเบียนเนี่ย ก็จะทำไม่ได้นะคะ แล้วก็เวลาเรามีแอปของ Opal Card เนี่ย เราจะสามารถเติมเงินออนไลน์อะไรได้ผ่านแอปพลิเคชันได้เลย คือเราไม่ต้องไปเติมตามตู้หรือว่าร้านสะดวกซื้อนะคะ ก็ถือว่าสะดวกมากๆนะ เป็นไงบ้างคะ การเดินทางในซิดนีย์ง่ายไหม ถ้าใครมีความเห็นอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะคะ เดี๋ยววันนี้อ้นเดินกลับบ้านก่อนนะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ